สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้นะจ๊ะ รอบวันศุกร์เนาะ จัดส่งให้เป็นรอบวันศุกร์นะคะ 14 กุมภาพันธ์ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS นะคะ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์ แพ็คต้นไม้ให้อย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นหนาปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะจ๊ะ ค่าส่งนะคะ โอนเหมาเหมา 40ปลายทางเหมาเหมา 60 บาทนะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ สนใจต้นไหนจดชื่อบอนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 นิสาพรบอนสีนะคะ มีทั้งใบก้ามปูนะคะ มีตัวยาสตาร์เกิลจี ยา กันเชื้อรานะคะ ชุดปากกาก็มีเดี๋ยวพาไปดูท้ายคลิปเนาะ เดี๋ยวต้นคลิปนี้จะพาไปดูบอนสีก่อนนะว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกทีสนใจต้นไหนจดชื่อบอนสี แล้วก็โทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้จ้ะ ปาไปดูบอนสีกันคลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ เป็นลูกไม้นะ เป็นลูกไม้นะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 8 นิ้วนะ อยู่ในไซส์กระถาง 8 นิ้วนะคะ มี 2 ต้น หน้าสวยมาก ทรงใบสวย หน้าสวยนะคะ มันจะมีความติดด่างๆแบบ กระจายกระจายด่างๆ แบบว่าสะเก็ดสะเก็ดอย่างเงี้ย หน้าสวยลูกค้า ป้ายชมพู แล้วก็มีความด่าง ถ้าใครชื่นชอบนะคะ กระถางนี้ลูกไม้นะคะ ในไซส์กระถาง 8 นิ้วแหละ เอาไปตั้งได้เลย เอาไปตั้งยาวๆ ไม่ต้อง up size กระถางแล้วลูกค้า รับไปปุ๊บไปตั้งดูอนาคตยาวๆเลยนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ 230 บาทเนาะ 230 บาทนะคะ ลูกไม้นะ ใครรับแจ้งว่าลูกไม้ได้เลย อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะคะ มี 2 ต้นจ้ะ ยังอยู่กันที่ 8 นิ้วนะคะ ยังอยู่กันที่ 8 นิ้วก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ชื่อว่าเทพเทวา ป้ายมาแล้วนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ เบิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เบิ่มๆจริงๆนะ เทพเทวานะคะ ไซส์ใหญ่ ไซส์นี้ขออยู่ที่ 190 บาทนะคะ 190 บาทเทพเทวานะ ป้ายมาแล้ว มี 2 กระถาง ซื้อไปปั๊บ ไปตั้งปุ๊บสวยเลย ลูกค้าไม่ต้องไป up size กระถางเพิ่ม ล้นมาก ล้นกระถาง 8 มากๆนะคะ 190 บาทเท่านั้น กอใหญ่ๆเลยจ้ะ ต้นนี้กาคาบพริกนะคะ อยู่ในไซส์ 6 นิ้ว ไป up ขึ้น 9 ขึ้น 10 ได้เลยลูกค้าใหญ่มากนะคะ มี 1 หน่อ มี 1 หน่อ หน่อป้ายมาแล้วนะคะ กาคาบพริกมี 1 หน่อนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 360 บาท 360 บาทนะคะ 1 หน่อนะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยไซส์แม่พันธุ์นะคะ หน้าสวยหน้าชัดนะคะ ไป 360 บาทจ้ะ พระรักษานะคะ 150 บาทจ้า หน้าสวยหน้าคมเข้มแบบนี้เลยจ้ะ ต้นนี้เหลืองศึกษาศาสตร์นะคะ เอาไป 100 บาทว่าง 1 ต้นจ้า ต้นนี้บวรรัตนโกสินทร์นะคะ บวรนะ เอาไปต้นละ150 บาทจ้ะ อุสามณีนะคะ กัดสีสวยๆมาแล้วแบบนี้เนาะ ต้นใหญ่ๆเลยกระถาง6นิ้วเอาไป150จ้ะ ต้นนี้ชายชลนะคะ มี2ต้นในกระถางนะ ป้ายมาแล้วด้วยเนาะ ชายชลนะคะ กระถางนี้ไซส์6นิ้ว 2ต้นในกระถาง หลอดใหม่ก็แดง ป้ายมาแล้วทั้ง2ต้นเลย เอาไปต้นละ160 บาทจ้ะ มหาชัยนะคะ ต้นนี้มหาชัยไซส์กระถาง6นิ้วนะคะ โตและออกลายกระดูกแล้วนะคะ ใบเริ่มแก่เริ่มมีหัวแล้วนะคะ มหาชัยต้นนี้เอาไป150 บาทค่ะ ซันเซ็ตสกายนะจ๊ะ ต้นนี้ไปอัพขึ้น8ขึ้น9ได้เลย ป้ายสวยๆเข้มๆ450 บาทค่ะ แสงทองคำนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลย เริ่มกัดลายมาแล้วเอาไป150 บาทจ้ะ เจ้าสาวนะคะ ป้ายสวยๆเลย150 บาทนะ มีว่างอยู่แค่4ต้น5ต้นสุดท้ายนะ เจ้าสาวนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ ล้นกระถาง6มากๆจ้ะ150 บาท ต้นนี้มีชื่อว่าพระกิษณะนะคะ ใครชอบงานกระดูกนะ ทรงใบยาวๆนะคะ พระกิษณะนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่170 บาทจ้า ต้นนี้จำปาสีนะคะ ยังไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดนะแม่ค้ามีมาแบ่งอยู่แค่3ต้นนะคะ จำปาสีนะคะ ขออยู่ที่180 บาทค่ะ กิตติมาศเจตจิรานะจ๊ะไป130 บาทนะคะ ติด ป้ายลายหินอ่อนมาแบบนี้นะคะ สวยเลยลายวากิวหินอ่อนสวยๆนะคะ130 บาทจ้า เท้าทองอินนะคะ ติดด่างสวยเปิดด่างสวยมากนะคะ วางต้นเดียวไป120 บาทค่ะ ควีนโพดำนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์กระถาง8นิ้วเอาได้เลยนะคะ ล้นกระถาง6แล้วนะ ควีนโพดำฟอร์มสวยฟอร์มดีนะคะ ออกทรงใบโพเห็นปะแล้วก็พื้นเขาจะเงาเงาเลื่อมๆนะ พื้นมันจะออกความเลื่อมๆกระดูกดำ โตขึ้นสะดือออกสีแดงเข้มเลยนะคะ ควีนโพดำนะ ต้นนี้เอาไป160 บาท ไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดนะคะ อันนี้แบ่งได้อยู่แค่2ต้นสุดท้ายจ้ะ หยกภูตะวันนะคะหยกภูตะวัน150 บาทสวยนะ กว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้นะลูกค้ากว่าจะโตขนาดนี้ใช้เวลาเป็นปีนะจ๊ะนะใครเก็บได้เก็บเลยเอาไปปุ๊บก็สวยเลยเอาไปทำกอนะคะเอาไปแซมๆรวมกับพวกไม้เหลืองนะคะไม้สีเขียวอย่างเงี้ยได้นะคะหยกภูตะวันจากต้นใหญ่ๆ150 บาทค่ะ ต้นนี้สิริมงคลดีนะคะมีว่างอยู่2ต้นใครอยากได้ไซส์ในราคาย่อมเยาเนาะสิริมงคลดีกระถางนี้ขออยู่ที่130 บาทค่ะ ชมพูทวีปนะคะป้ายสวยๆเลย100 บาทจ้า ส่วนอันนี้เป็นชมพูทวีปต้นใหญ่เลยนะป้ายจัดหลอดใหม่ก็ชมพูชมพูมาแล้วรู้สึกจะฮาร์ปด้วยนะชมพูทวีปนะคะถ้าใครรับไซส์ใหญ่ ขออยู่ที่150จ้ะ ซับลุ่งโลดนะคะ ติดป้ายมาแล้วแบบนี้เอาไป100 บาทจ้ะ ทองสยามนะคะว่าง1ต้นนะไซส์ฟอร์มนี้เลยเอาไป200 บาท ติดด่างมาแล้วนะคะเขาเรียกว่า เคลือบทอง นะคะ พื้นเป็นสีทองเคลือบด้วยแผ่นเขาเรียกเป็นสนิมเนาะกระเทาะกระเทาะล่อนออกนะ มันจะออกเป็นแนวนั้นเลยตามจินตนาการของเรานะคะ ต้นใหญ่เลยความสูงประมาณเกือบ1ไม้บรรทัดนะคะ ทองสยามนะ200 บาทค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ไซส์ฟอร์มนี้เอาไปต้นละ120 บาทจ้า คุ้มทรัพย์นะคะ คุ้มทรัพย์ติดด่างนะ สวยๆแบบนี้เลยหน้าเปอะๆลายๆเปื้อนๆออกทั้งเขียวทั้งชมพูแบบนี้เลยมีอยู่2ต้นนะคะ คุ้มทรัพย์เอาไปต้นละ130 บาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะ เดี๋ยวแม่ค้าไล่ไปให้ทีละต้นเนาะเอาไปต้นละ70 บาทนะคะ เริ่มกันที่ต้นที่1เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้เมล็ดเนี่ยเรียกให้ถูกต้องคือไม้เมล็ดนะคะ ถ้าลูกไม้ก็คือเป็นไม้ที่ไม่มีชื่อที่ผ่าทำจำนวนแล้วก็เป็นลูกไม้เนาะอันนี้หนูเรียกว่าไม้เมล็ดละกันนะคะ เพราะว่าแต่ละต้นแต่ละเมล็ดหน้ามันไม่เหมือนกันเลยนะคะไม้เมล็ดนะคะ อันนี้ต้นที่1ลูกค้าดูความงามเอาเนอะถูกใจอันไหนนะคะ อันนี้เห็นปะมันพยายามจะขับสีขับความด่างออกมานะ แต่ไม้มันยังโตไม่สุดนะลูกค้า เอาไปเลี้ยงดูความสุดของเขาได้เลยว่าโตขึ้นอ่ะ มันจะแจ่มมันจะเจิดจรัสแค่ไหนนะคะ อันนี้ต้นที่1ต้นที่1นะคะ เอาไป70 บาทเนาะต้นที่1ค่าส่งเหมาๆนะจ๊ะโอน40ปลายทาง60 บาทนะ ต้นเดียวก็ส่งให้สะดวกแบบไหนอยากได้กี่ต้นแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะอันนี้ต้นที่1จ้ะ ถัดมาต้นที่2นะคะอันนี้ต้นที่2นะมันจะมีความแบบจะอยากจะเฉิดฉายทุกต้นจริงๆนะคะบางต้นก็จะมีหน่อน้อยๆแทงมาด้วยแล้วเอาไปเลี้ยงดูอนาคต เพราะว่าเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนลูกไม้ไม้เมล็ดต้นนั้นโตขึ้นจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นการเจริญเติบโตมาจากเมล็ดนะคะเมล็ดที่ผสมเกสรระหว่าง1ต้นกับอีก1ต้นมาผสมกัน ซึ่งออกมาก็จะเป็นหน้าใหม่ๆนะคะเอาไปเลี้ยงดูไปตั้งฟอร์มดูนะคะ อันนี้ต้นที่2อันนี้ต้นที่3จ้ะ นี่ต้นที่3นะคะ ดูความ เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะคะ มันจะมาแบบว่าหลายๆสีสะกิดสะกิดกันอยู่นะมันพยายามจะขับสีเขาเรียกว่ามันก็กำลังค้นหาตัวตนของมันเองอยู่ว่า ฉันจะไปในแนวใด ฉันจะด่างหรือป้ายในแนวใดนะคะเนี่ยช่วงนี้กำลังคลุมเครือเพราะเป็นช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยรุ่นกำลังเป็นช่วงที่เลือกอยู่ว่าฉันจะไปแนวใดนะคะ อันนี้ต้นที่3อันนี้ต้นที่4จ้ะ ต้นที่4เม็ดก็จะละเอียดหน่อยละเอียดทีๆหน่อยแบบนี้นะคะนี่ต้นที่4กระดูกดำนะเม็ดละเอียดละเอียดแบบนี้เลย ถัดมาตรงนี้ต้นที่5จ้ามีความติดด่างแดงตรงนี้นะอันนี้ต้นที่5นะ แล้วก็มาทางนี้ต้นที่6ลูกค้าแคปหน้าจอมาได้หรือพิมพ์แจ้งแม่ค้าได้เอาลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่นะอันนี้ต้นที่6นะคะนี่มีความอยากจะเปิดด่างๆชมพูชมพูเหลืองๆหรือจะชมพูดีนะคะนี่ต้นที่6ถัดมาต้นที่7จ้านี่ต้นที่7มีความสะกิดสะกิดมาแบบนี้นะคะไปดูลวดลายเอาและต้นที่8จะออกเป็นลายๆแบบนี้เลยนะคะต้นสูงนะไม้อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วก็จริงไปอัพขึ้น9ขึ้น10ล้นๆได้เลยนะคะไม้เมล็ดนะคะนี่ต้นที่8จ้ะ ก็คัดมาให้ประมาณนี้ก่อนนะคะแต่ถ้าใครชื่นชอบลูกไม้อยากได้แดงๆอะไรพวกนี้มีให้นะคะก็ยังมีให้อยู่ถ้าใครแบบว่าจัดให้หน่อยอยากเอามาเลี้ยงเป็นกอสวยๆเล่นๆสักกอหนึ่งเอามาสัก3ต้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะเดี๋ยวแม่ค้าเลือกให้นะมันก็จะมีติดเขียวๆบ้างแดงๆบ้างอย่างนี้ไปนะคะหรือจะให้แม่ค้าส่งรูปให้ดูอีกทีก็ได้นะต้นละ70 บาทเท่านั้นจ้ะ ส่วนตรงนี้เป็นใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูของแม่ค้าพร้อมใช้งานไม่ต้องไปตากเพิ่มหรือหมักเพิ่มใดๆนะคะ1กล่องบรรจุ5กิโลนะโอนอยู่ที่130 บาทปลายทาง170 บาทต่อ5กิโลนะปลายทางรับ10กิโลอยู่ที่300 บาทราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะคะฟูๆนุ่มๆแบบนี้เลยขีดเส้นใต้อีกครั้งคำว่าพร้อมใช้งานไม่ต้องไปตากเพิ่มไม่ต้องไปหมักเพิ่มเป็นใบก้ามปูล้วนไม่ได้ผสมแกลบขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะเอาไปใช้งานได้เลยนะจ๊ะ1กล่องบรรจุ5กิโลจะมีถุงละ1กิโลแบบนี้ทั้งหมด5ถุงนะคะ ในกล่องแพ็คให้อย่างดีแล้วก็จะมีตัวยานะคะมีตัวยาสตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงในดินซื้อเพิ่มเติมได้นะคะซื้อคู่ไปกับใบก้ามปูหรือบอนสีก็ได้ซองละ45 บาทนะคะก็ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่มนะคะสตาร์เกิลจีจะเป็นเกล็ดเล็กๆสีชมพูเอาไว้โรยที่หน้าดินได้เลยไม่ต้องละลายน้ำนะคะสตาร์เกิลจี45 บาทแล้วก็จะมีเป็นยากันเชื้อรานะคะตัวนี้อยู่ที่ซองละ30 บาทละลายน้ำนะคะตัวนี้ตักตรงนี้1ช้อนตวงมีช้อนตวงให้1ช้อนตวงพูนๆเลยผสมต่อน้ำ5ลิตรนะคะมีวิธีใช้ให้ฉีดพรมรดเป็นประจำทุกๆ 7-10 วันนะคะเอาไว้ป้องกันเชื้อราได้นะคะซองละ30 บาทแล้วก็เป็นชุดปากกาเขียนชื่อบอนนะคะจะอยู่ที่ชุดละ30 บาทได้ปากกา1แท่งกับป้ายเขียนชื่อทั้งหมด10 อันนะคะอันนี้ก็จะมีให้แบ่งขายให้เป็นชุดแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจอะไรก็ซื้อเพิ่มเติมได้หรือใครอยากซื้อแต่ชุดพวกนี้ก็ได้นะคะจะมีค่าส่งอยู่ที่40 บาทนะคะรวมๆกันซื้อหลายๆชุดก็ได้เอาให้คุ้มค่าส่งเนาะเพราะบางทีบ้านไม่ได้อยู่ในตัวเมืองกว่าจะนั่งรถออกไปนะคะนั่งรถ2แถวออกไปค่ารถก็เท่าไหร่แล้ว 20-30 นะคะไปกลับ นะคะไม่ต้องเสียค่าส่งอะไรเพิ่มค่าเดินทางอะไรเพิ่มก็สามารถซื้อกับแม่ค้าได้ค่าส่ง40 บาทพอๆกับลูกค้านั่งรถตากแดดตากลมออกไปซื้อข้างนอกสั่งแม่ค้าแล้วก็รอรับอยู่บ้านก็ได้นะคะราคาขายเท่าตามท้องตลาดนี่แหละจ้ะนะคะ อ่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะมีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ งานกระถาง 8 นิ้วไหมคะ ก็ส่งทั้ง 8 นิ้วแบบนี้เลยนะ ใครชื่นชอบต้นไหนอะไรยังไงสั่งกันได้นะคะ เช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า